สวัสดีค่ะ พบกับรายการห้องปฐมวัย by ครูนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนุ่นจะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ไปดูการเล่นอิสระภายในห้องเรียนค่ะ ซึ่งห้องเรียนของครูนุ่นนะคะ ก็จะจัดมุมประสบการณ์ไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ก็จะเป็นมุมกิจกรรมหลักนะคะ ก็คือ 1 ก็จะเป็นมุมวิทยาศาสตร์ค่ะ ในมุมวิทยาศาสตร์นะคะ เราก็จะมีเป็นของเล่นเป็นสื่อนะคะ ประเภทหุ่นจำลองสัตว์นะคะ แว่นขยายเมล็ดพืชนะคะ รวมไปถึงต้นพืชนะคะ เพื่อให้เด็กเนี่ยนะคะได้เข้ามาเล่นเข้ามาทำกิจกรรมในมุมนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีอุปกรณ์นะคะในการทดลองวิทยาศาสตร์ต่างๆด้วยนะคะ ถัดมานะคะ มุมที่2ก็จะเป็นมุมบทบาทสมมตินะคะ ซึ่งมุมนี้เนี่ยเด็กๆชอบมากๆเลยนะคะ ในมุมบทบาทสมมุตินะคะ ก็จะมีของเล่นนะคะ ประเภทของเล่นทั่วไปนะคะ อย่างเช่นอาจจะมีผักผลไม้จำลองนะคะ มีห้องครัวจำลองนะคะ ไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้เล่นอิสระนะคะ มุมต่อมาก็จะเป็นมุมของเล่นนะคะ แล้วก็มุมปั้นนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้วยกันก็จะมีของเล่นพลาสติกสร้างสรรค์นะคะ ตัวต่อบล็อกไม้นะคะ ดินน้ำมัน แล้วก็แผ่นรองปั้นนะคะ แล้วก็ มุมถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของมุมเครื่องเขียนนะคะ มุมศิลปะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเด็กๆก็จะได้เข้ามาทำกิจกรรมต่างๆในมุมนี้นะคะ อีกมุมหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือมุมนิทานหรือว่ามุมหนังสือนะคะ ในมุมนี้นะคะ คุณนุ่นก็จะจัดเป็นหมวดหมู่ของหนังสือนิทานนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเล็กๆนะคะ จัดบรรยากาศเพื่อให้เด็กๆเนี่ยนะคะ อยากจะเข้ามาอ่านนิทาน อยากจะเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมต่างๆที่อยู่ในห้องเรียนของเรานะคะ เป็นมุมเล่นให้เด็กๆเนี่ยได้เล่นอิสระนะคะ ซึ่งก่อนที่เด็กๆจะได้เล่นนะคะ เราก็จะมีข้อตกลงก็คือเด็กๆเนี่ยจะต้องทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งครูนุ่นเนี่ยนะคะก็จะบูรณาการในส่วนของการจัดกิจกรรมประจำวันนะคะ ตามหน่วยการเรียนรู้ แล้วก็จะมีการเสริมทักษะการอ่าน การเขียน การคิดเลขบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมตรงนั้นเสร็จนะคะ เด็กๆก็จะได้มาเลือกเล่นของเล่นนะคะ ตามความสนใจนะคะ ในช่วงของกิจกรรมเสรีนะคะ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับเด็กๆว่า เด็กๆเนี่ยอยากจะเล่นมุมไหนก่อนนะคะ เขาก็จะได้มีการวางแผนเมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องนำของเล่นเนี่ยกลับเข้าที่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการเปิดภาคเรียนใหม่นะคะ เราก็จะต้องค่อยๆมีการปรับพฤติกรรมของเด็กๆนะคะ ในการเก็บของเล่นนะคะ ให้เขาได้แยกของเล่นอย่างง่ายๆ อย่างเช่นห้องเรียนของครูนุ่นเนี่ยนะคะ อนุบาล2กับอนุบาล3เนี่ยจะอยู่รวมกัน เพราะฉะนั้นเวลาเก็บของเล่นเนี่ยก็ จะเป็นลักษณะของพี่สอนน้องพี่พาน้องเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเด็กๆจะเล่นอะไรกันบ้างในห้องเรียนเล็กๆของครูนุ่นค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรลูก ดอชะดา เก่งค่ะ ประโยคที่สองค่ะ สอง
ฉันมีหู ฉันมีขา ฉันมีขา
ปรบมือให้อันฟาหน่อยค่ะ ค่ะ เว้นวรรคด้วยนะคะ วรรคแบบครูนุ่นด้วยนะคะ ฉันมี นอหนูด้วยสิบัตเตอร์ บัตเตอร์ลืมนอหนูนะ ตรงฉัน
อ้าวลืมนอนหนูเลยฉันมีตา
ไหนของนับตังคะ
ฉันมีตา
ไหนของอันฟา ฉันมี ไม่ใช่ฉันมี น้องอันฟา ลบออกค่ะลูก ลบนอหนูออกมันเป็นตัวมอม้า ไหนขอดูของน้องก้าวซิน้องก้าวมัวแต่คุยจะไม่เสร็จนะ น้องก้าวเขียนตัว A ให้คุณนุ่นดูหน่อยค่ะ
ฉันก็ไม่ได้ทำ
เก่งมากนิวตัน
ครูนี้ได้ร่างเส้นไหม
ลักไม่ต้องค่ะลูก หนูเขียนตัว A ก่อน พี่ไอดินเขียนตัว B ต่อเลยค่ะ ไหนขอดูนิวตันสิคะ นิวตันเขียนตัว A พิมพ์เล็กให้คุณนุ่นดูหน่อย เก่งมากค่ะ ตัว A ไหนของน้องปลายฝน ตัว A
ตอนไหนได้
ของมินนาเสร็จหรือยังคะเสร็จแล้ว
ครูตอนไหน
ต่อไปเขียนตัว B ค่ะ
คุณครูตอนไหนหนูเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ ใครที่เสร็จแล้วเขียนตัว B ต่อนะคะ กลุ่มนี้ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
ค่ะ
ส้มตำใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
ใส่พริก ใส่พริกแล้วก็หน่อยแล้วจะตัก
โอ้ใส่มะนาวด้วย น้องปลายฝนเป็นอะไร เป็นลูกค้าเหรอคะ ไปแล้ว อ๋อค่ะโอตำส้มตำ
คนนี้เป็นน้อง คนที่
ค่ะอ่ะฝั่งนี้เล่นอะไรคะฝั่งนี้เล่นอะไรคะ เล่นคุณหมอใครเป็นคุณหมอคะ อ๋อมีนาเป็นคุณหมอ แล้วนิวตันเล่นอะไรคะลูก
ฉันเป็นคนไข้ อันนี้มัน
นิวตันเล่นอะไรนะ
อะไรก็นอนลงได้
พี่บัตเตอร์กำลังทำอะไรครับ เล่นขายของอ๋อโอเคค่ะเอ๊ะคุณครูแอบเห็นสีกับดินสอของใครคะ ของไอดินหรือเปล่าไอดินทำไมเอาสีกับดินสอมาไว้ตรงนี้ล่ะ นู้นอยู่ข้างหลังพี่ไตตันน่ะ เอาให้น้องหน่อยลูกไอดินครับดู ของตัวเองไอดินไม่เก็บ ยังหาไม่เจออีก ไปเก็บเลย เก็บสีด้วยสีของไอดินหรือเปล่าหรือสีใคร ไอดินฟังคุณนุ่นหันมาหาคุณนุ่นก่อนไอดินเวลาใช้ของเสร็จแล้วต้องทำยังไงครับ
เก็บของ
เก็บของใส่อะไรครับ
ใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋าวันหลังไม่เอามาวางตรงของเล่นนะครับเดี๋ยวหายไปกระเป๋าอยู่ไหนเอาไปใส่สิคะ เอาเก็บใส่กระเป๋า ตำใกล้เสร็จหรือยังคะ โอ้ใกล้เสร็จแล้ว ส้มตำใส่อะไรบ้างเนี่ยเผ็ดไหมคะ
แล้วก็ใส่มะนาว
โอ้ใส่พริกใส่มะนาว
ไข่ดาวด้วย
มีไข่ดาวด้วย ค่ะ
ลงไปแล้วครับคุณซื้อปองซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากตลาดลูก ไหนบอกคุณครูสิคะอ่านให้คุณครูฟังหน่อยลูกอ่านออกไหมอันที่หนึ่งคืออะไรอันนั้นอะไรคะลูก ปอดอะไร สมอง หัวใจ อะไรอีกลูก
กระดิกก็ทำอาหาร
กระเพาะอาหาร ใช่มิน่าลองอ่านอันนี้ดูสิอันนี้อะไรลูกมันเป็นอะไรคะมืออะไรอีกลูกค่ะ ค่ะเก่งมากเลยนับเลขให้ฟังหน่อยได้ไหมคะนับให้ฟังหน่อย
2 3
เก่งมากไอดินนับดูสิ
2 3 4
เก่งมากเลยค่ะบ๊ายบายมีอยู่4อันใช่ไหมคะอันไหนเป็นอวัยวะภายนอกชี้ให้ดูหน่อยได้ไหมอันไหนเป็นอวัยวะภายนอก อันไหนอยู่ข้างในคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะตอนนี้คุณครูนุ่นจะให้เด็กๆช่วยกันเก็บของเล่นนะคะเราจะแยก ประเภทของเล่นนะคะ ค่อยๆเก็บนะคะ เราเอาอะไรออกมาจากมุมไหน อันนี้ของคุณครูนุ่นเอาวางไว้บนเก้าอี้ค่ะลูก เครื่องดนตรีของครูนุ่น ช่วยกันเก็บช่วยกันแยก ไหนดูน้องมินนาสิน้องมินนาเก็บถูกที่ไหม อ้าวค่อยๆเก็บค่ะ จานเปล่าเอาไว้ตรงไหนคะจานเปล่าเอาไว้ตรงไหนเก่งมากเอาไว้ตรงชั้น ดินน้ำมันเอาไปเก็บเลยค่ะเด็กๆเก็บของให้เรียบร้อยช่วยกันจัดวางดีๆนะคะ เม็ดถั่วใครเอาเม็ดถั่วออกมาเล่นเก็บให้หมดนะคะ น่ารักจังเลยน้องมินนาเขารู้ที่ของตัวเองแล้วนะคะว่าเขาจะต้องเอาไปเก็บตรงไหน เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆช่วยกันแยกประเภทของเล่นนะคะ เก่งมากน่ารักมาก
การเล่นดิมันได้แค่นี้เลย
โอ้ เอาไปเก็บนะคะ